สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้าเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ ดอกไม้หน้าบ้านจ้าสวย อันนี้เขาเอิ้นต้นอัญมณีเนาะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่านางจะออกดอกแล้วจ้ะเนี่ย ออกดอกสองดอกจ้า สวยงามเลยทีเดียวเชียว ต้นไม้มงคลเนาะค่ะเพื่อนๆ อัญมณี หยกมณีจ้า ออกดอก สวย สวยมาก ออกดอกคู่กันจ้ะเนี่ย ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภจ้า ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีเงิน ขอให้หมดหนี้หมดสิน ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจ้ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาจ้า ต้นไม้มงคลเนาะค่ะ ถ้าออกดอก เขาขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อจ้า เพราะว่าต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกัน สวยจ้า สวยมาก น่ารัก บ่งบอกถึงความโชคลาภค่ะเพื่อนๆ สวยงามแท้ๆ